หนูทำอะไรคะ ตัวนี้มันตายแล้วหรือเปล่าลูกน่ะ มันหงายท้องเลย ตายแล้ว หุยไหนจับดูสิ นี่ กลัวไหมกลัวมันกัดไหม กลัวมันหนีบไหม มันจะหนีบมือหนูไหมคะ มัม อ่าสองแล้วเอานะ เอาอีก เออเออเออแม่มันจะหนีบมือแท้ๆ อุ้ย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  อุ้ย ตัวเล็กๆน่ารักไหม รักไหมหอมไหม รัก รักไหมรัก ปล่อยมันเดินเล่นเหรอ เออมันไปละ มันเดินเล่นละ เอามันหนีหนูไปละ บ๊ายบาย ฉันจะกลับบ้านฉันแล้วนะ อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันจะไปแล้ว เก็บไว้ เก็บไว้หืม มันจะไปแล้วลูก เอามาปล่อยเต็มหนึ่ง เอา ยาย จ้า น่ารักเหรอ โอ้ น่ารัก ไหน น่ารักเหรอ ปูน่ารักไหม จ้า อืม